เทวดาตนนี้ยอมรับแล้ว นางเลือกการกวาดล้างเพื่อปิดปากไม่ให้คนบาปได้พูด ปลุกใจกันและกัน พวกท่านทำเพื่อกดพวกเราลง
จากนี้พวกเราจะไม่ยอมก้มหัวเลยสักนิด จากขอให้เราเริ่มต้นเปิดการสู้รบอันศักดิ์สิทธิ์เพราะชาวนรกตื่นรู้เท่าทันเรื่องแลของเทพเทวา เมื่อเราขึ้นไปเยี่ยมเยือนไม่มีกระเช้าใดๆมอบส่งแต่จะขอกระซวกสวรรค์ให้ตายหมดบางจับวางยัดลงคอทำให้แกได้เห็นราชานรกที่แม่งโคตรน่าผวา ฉันล้อมได้กรอทา ฉันยิ่งใหญ่ เป็นอวตารสร้างมาด้วยผลกรรมแกไงตั้งตอนอวสานดังทานลากฝันร้ายที่แกสร้างมาจากหยดเลือดไหลพรากหดหัวซ่อนเถิดนาไม่ก็หาเชือกมาแขวนคอบอกลาแดนสวรรค์และอย่าคิดมีชีวิตต่อ
ไม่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 เดี๋ยวไม่ได้โปรด อย่าไป